สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับ ดาราพารวย 16 พฤษภาคม 2566 โชคลาภของชาวลัคนาราศีพิจิกจะเป็นอย่างไรติดตามกันได้ในคลิปนี้ได้เลยครับ แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ครับ หิ้งพระมินิมอลนะครับ จากผลิตภัณฑ์ FASTTECT มูง่ายๆแบบมินิมอลนะครับ เป็นหิ้งพระที่เข้ากับยุคสมัย ติดตั้งง่าย ติดตั้งได้ทุกที่ไม่ว่าจะโต๊ะทำงาน หลังตู้นะ ห้องพระห้องรับแขกนะหรือว่าใครที่อยู่คอนโด หอพักต่างๆ ก็สามารถติดตั้งได้นะครับ มูง่ายๆแบบมินิมอล ขาเหล็กใหญ่ยาวไม่ยุบตัวเช็ดน้ำได้นะครับ คุณสมบัติแข็งแรงทนทานทำความสะอาดง่ายนะครับ ก็สนใจเข้าไปใน LINE แอดผลิตภัณฑ์นะครับ @FASTTECT นะครับ สนใจข้อมูลเพิ่มเติม www.fastTECH.com Facebook FASTTECT FASTTECH Instagram แล้วก็ TikTok เข้าไปได้เลยนะครับ ขอบคุณผลิตภัณฑ์ FASTTECT หิ้งพระมินิมอล มูง่ายๆแบบมินิมอล ชาวลัคนาราศีพิจิก นี่นะ โอ้โห ดาวอังคาร ดาวประจำตัวของท่าน ได้ตำแหน่งมหัตถกรรมโกลาเลิกนะ เลิกของเศรษฐี เลิกแห่งความวุ่นวายของเศรษฐี มหัตถะเศรษฐีคนรวย กรรมคือการกระทำโกลาเลิกก็โกลาหลนะ มันแปลเป็นไทยยากนะ มันเป็นคำสันสกฤตนะ มหัตถกรรมโกลาเลิกนะเป็นลักษณะแบบนี้ฉะนั้น พอแปลเป็นไทยก็เลิกวุ่นวายของคนรวยอย่างเงี้ยก็เห็นไหมแต่พูดง่ายๆให้ลักษณะว่า มันจะวุ่นวุ่นหน่อย แต่มันจะได้เงินมาหาเงินได้ดี และดาวอังคารก็คือดาวประจำตัวของท่านนั่นเองนะครับ 16 พฤษภาคมก็เผอิญเป็นวันอังคารซะด้วยเอาละสิ <laughs> ตำแหน่งดีครับ ดาวอังคารเนี่ยนอกจากจะได้ตำแหน่งมหัตถกรรมโกลาเลิกแล้ว ยังได้ตำแหน่งกีตะ อุดมเกณฑ์นะครับ กีตะคืออสุรินทั้งภูมินเนี่ยสหัสพันธ์ปัตตนิสุภะอันวินาศนั้นอุดมเกณฑ์นะอุดมแปลว่ามาก แล้วก็มหัตถกรรมโกลาเลิกก็แปลว่า วุ่นวายแบบรวยๆ <laughs> นี่นะก็แสดงว่าแหมมันส่งผลดีต่อดวงชะตาอย่างชัดเจนสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะดูดีครับ แล้วดาวอาทิตย์เขาย้ายวันที่15และโคจรเข้ามาเป็นไง เล็งลัคนาของท่านเนี่ยถือว่าสวยงามนะครับ ดาวอื่นๆที่ถึงดวงชะตาแล้วก็ได้เรียกว่าผูกโยงกันไว้ ซึ่งเราจะไปดูกันที่ องศาณวางตรียางและก็ฤกษ์ ดาวศุกร์นี่อยู่อรธานกษัตริย์ฤกษ์ที่ 6 ประกอบไปด้วยเทวีฤกษ์เนี่ยสวยงามนะชัดเจน ดาวอังคารดาวประจำตัวท่าน นะนอกจากเป็นมหัตกรรมโกลาฤกษ์นอกจากจะได้กีตะอุดมเกณฑ์ ยังอยู่ในฤกษ์ที่ดีครับเข้าอาณาเขต กลุ่มดาวปุษยะนักกษัตริย์ฤกษ์ที่ 8 ประกอบไปด้วยราชาฤกษ์โอ้โห นอกจากจะเป็นเศรษฐียังจะเป็นราชาก็อีกแหมชาวลัคนาราศีพิจิกสวยครับตำแหน่งนี้ดูดีแล้วก็สวยงามนะครับ ดาวฤกษ์ต่างๆนี่ก็ถือว่าผ่านนะดูดีแล้วก็ชัดเจนนะบริวารอายุเดชสีดาวพฤหัสเป็นสีดาวพฤหัสก็เป็นราชาโชค ดาวพฤหัสก็อยู่ในเรือนการเงิน หลายคนที่มีความรู้อาจจะสงสัยดาวพฤหัสมันอยู่อริไม่ใช่เหรออาจารย์แล้วมันจะดีได้ยังไง ราศีเมษเนี่ยบ้านใคร บ้านดาวอังคาร พฤหัสอยู่บ้านอังคารอังคารเป็นไง อังคารคือตัวท่านมันไม่ไปไหนครับถึงมันจะเข้าเรือนอริแต่มันอยู่ในอาณาเขตบ้านของท่าน ดาวอังคารครองสองเรือนฉะนั้นชาวลัคนาราศีพิจิกกับลัคนาราศีเมษเนี่ยก็เหมือนท่านมีบ้านสองหลังกันทั้งคู่ฉะนั้นราศีเมษก็เป็นบ้านอีกหนึ่งหลังของท่าน ฉะนั้น ดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวการเงินแล้วก็ดาวที่เกี่ยวกับการลงทุนโชคลาภบุตรบริวารเนี่ยโคจรเข้ามานะครับโอเคคำว่าภพอริก็แปลว่ายาก มีสิ่งสกัดขัดขวาง แต่พอมันอยู่บ้านดาวอังคารฉะนั้น พฤหัสจะแสดงผลอย่างไรก็ต้องแสดงผลผ่านดาวอังคาร อังคารเป็นไง เพียบคุณสมบัติล้ำเลิศ <laughs> สวยงามถูกไหมคุณสมบัติล้ำเลิศสวยงามดูดีอย่างชัดเจนนะครับดูดีอย่างชัดเจน แล้วเขาก็แลกเรือนกันสนุกสนานเลยนะอังคารอยู่บ้านจันทร์จันทร์อยู่บ้านพฤหัสนะพฤหัสอยู่บ้านอังคารเห็นไหมเป็นปาริวัตรเกษตรนะสวยงามครับพระจันทร์อยู่ภพที่5โอ้โหเสี่ยงโชคดูดีนะครับ พระจันทร์เนี่ยถ้าเป็น2เป็น3เป็น5ก็ควรทายจะได้เป็นนายศักดินาสักถึงพันแน่ชาวลัคนาราศีพิจิกนะก็ส่งผลถือว่าดวงดีนะดวงโอเคเลยโดยเฉพาะ ดาวอังคารเนี่ยเขาย้ายวันที่10พฤษภาที่ผ่านมางั้นโชคลาภเนี่ยมาวันที่16โอ้โหได้โควต้าพอดีเลย <laughs> สวยงามจริงๆชาวลัคนาราศีพิจิกไปดูตารางซิว่าเลข ที่คัดมาเนี่ยเป็นยังไงให้ดู6ตัวหลักนี้ไว้นะครับแต่เราก็จัดชุดให้ข้างล่างแล้ว แต่ว่าไม่สนับสนุนให้แบบแหมท่านจะต้องกวาด ทั้งหมดเลยนะเอาที่ถูกใจ เอาที่ชอบเอาที่ถูกใจเลขมงคลนั้นคือเลขพระอาทิตย์ก็คือเลข1เพราะเขาย้ายวันที่15ดาวมีอาการ ดาวมีอาการฉะนั้นสำคัญและดาวอาทิตย์เนี่ยก็เป็นดาวที่เขาเรียกว่าย้ายไปไหนก็ถือว่าดูดีและชัดเจน ดาวอาทิตย์ย้ายเข้าราศีพฤษภ15พฤษภาคมได้ตำแหน่ง อุจจาภิมุขนะฉะนั้นเนี่ยเล็งลัคนาท่านมันเป็นดาวเล็งลัคฉะนั้นก็สำคัญ นะครับทีนี้ ดาวอาทิตย์ดีแล้วก็ดาวพฤหัสด้วยดาวพฤหัสคือดาวการเงินแล้วก็เป็นดาวสีของวัน วันอังคารไงบริวารอายุเดชสีก็มาตกที่พฤหัสบดี งั้นดาวพฤหัสเลข5ก็มาแรงฉะนั้น 1551 5665 5775นะครับ1221 1331ก็คือดาวที่มันเชื่อมโยงถึงกัน ดาวที่เขาถึงกันเนี่ยผมก็จับคู่มาเป็นตัวเลขให้ท่านได้ดูนะครับอันนี้ก็พิจารณาชอบตัวไหนก็เลือกเอา เลขสวยเลขดังก็คือเลข9กับเลข2เพราะอะไร โอ้อันนี้สำคัญ อันนี้สำคัญ นี่ไง ภพลาภะของท่านคือราศีกันย์ภพปุตตะการเสี่ยงโชคลงทุนก็คือราศีมีน พระเกตเห็นไหมพระเกตเล็งพระจันทร์พระจันทร์เล็งพระเกตดูดีแล้วก็สวยงามสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะและ92ก็เป็นเลขดังด้วยนะ902 092พวกนี้นะดัง902 903งวดนี้เขาเรียกว่าเซียนต่างๆเนี่ยเขาเก่งกันอยู่นะแต่ศูนย์เนี่ย ความเห็นส่วนตัวอาจจะมายากถ้ามาอาจจะมา2ตัวแบบนี้นะที่จับคู่ให้แบบนี้ ได้แต่ถ้ามาแบบ902เลยที่เขาเก่งๆกันนะยากและถึงมาจริงก็อั้นแล้วแหละดูแล้วนะก็เพราะอะไรรู้ไหมเพราะพระอาทิตย์โคจรเข้าทับมฤตยู ดาวอะไรก็ตามที่พระอาทิตย์ทับอ่ะ ดับคือไม่มา อันนี้ก็ลองพิจารณาดูเป็นความเห็นเนาะผิดก็ผิดนะถูกก็ถูกก็ว่ากันเราเรียนรู้มาจากหลักการนะครับ9009 9119 9229อันนี้ได้9229เนี่ย สวยในดวงอ่ะชาวลัคนาราศีพิจิก9229 9339เผื่อเหลือเผื่อขาดไว้นะครับ2002 2332อ่ะชอบตัวไหนก็ลองคัดดูนะครับ เลขมาแรง พระศุกร์เลข6อังคารเลข3โดยเฉพาะเลข3ก็คือดาวอังคารดาวประจำตัวของท่าน ชัดเจนดูดีนะครับ6006 6226 6336เนี่ย6336สวย เพื่อ67ไปด้วยก็ได้นะ67มีไหมที่ชุดก่อนหน้านั้นไม่มีนะเพื่อ67ไปด้วยนะเพราะอะไร เนี่ย พระศุกร์กับพระเสาร์เนี่ย เขาตีโกนถึงกันด้วยธาตุลมแต่มันไม่ถึงลัคนาท่านก็เลย ไม่ได้จัดมาให้ แต่ถ้าเกิดว่าเผื่อเหลือเผื่อขาดเนี่ย มันมีชุดนี้ไว้675อันนี้เขาโยงถึงกัน ตำแหน่งดาวพวกนี้คือตำแหน่งที่มาจากเลขหลักที่หามาได้แล้วก็ มาดูว่าดาว ตัวแทนของตัวเลขเนี้ยเขาทำมุมถึงกันไหมนี่คือทำมุมถึงกันหมด ถึงจับคู่เป็น2ตัว3ตัวมาให้ท่าน4 5 8เนี่ยอยู่ร่วมกันเลย6 7 5โยกถึงกัน3 1 2ก็โยกถึงกัน5 6 9ก็โยกถึงกันเนี่ยเป็นลักษณะแบบนี้นะครับก็ลองพิจารณาดูนะครับชอบตัวไหนก็ไปตัวนั้นไม่เน้นให้ต้องแบบลงทุนเยอะนะครับการเสี่ยงโชคก็คือนั่นแหละเราเสี่ยงโชคแบบที่เราชอบ นะไม่ต้องลงทุนเยอะ แล้วมันได้มันจะได้แบบนะสบายใจแต่ถ้าเกิดโอ้โห ลงทุนบวกลบคูณหารแล้วมันแม่มันได้ไม่เท่าไหร่นะทำมาหากินดีกว่าถูกไหม ทำบุญใส่บาตรครับให้เกี่ยวพันกับจำนวนเลข19นะ เลือกซื้อให้ซื้อที่วัดหรือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ตามที่ต่างๆนะถือว่าดูดีนะ สำหรับงวดนี้ว่าเราก็ดูคำนวณและลักษณะอะไรลักษณะดาวลักษณะอะไรเนี่ยน่าจะ สถานที่ให้โชคอาจจะเป็นที่วัด หรือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เทวาลัยต่างๆอะไรพวกนี้นะได้ใช้สีรับโชคก็สีส้มครับ สีส้มเพราะเป็นวันพฤหัส เอ้ยไม่ใช่คือวันอังคารแต่ว่าดาวพฤหัสเป็นสี และสีส้มเนี่ยข้อดีก็คือจะไม่เป็นกาลกินีในดวงใครฉะนั้นสีส้มสามารถใช้ได้ ใช่ไหมสีส้มสามารถใช้ได้แต่ถ้าเกิดว่า อยากจะได้สีอื่นว่ามันเข้ากับตัวเองมากกว่าเช่นเครื่องแบบยูนิฟอร์มหรืออะไรเงี้ยนะสีดำสีเทาสีแดงได้ลองลงมาแต่สีดำเนี่ยห้ามสำหรับคนเกิดวันพฤหัส สีเทาเนี่ยห้ามสำหรับคนเกิดวันศุกร์ สีแดงก็ห้ามสำหรับคนเกิดวันจันทร์ นะใช่ไหมอันเนี้ยก็ลองพิจารณาดูนะแต่ถ้าเกิดสีส้มเนี่ยไม่ห้ามเลยเกิดทุกวัน เกิดวันไหนก็ใช้สีส้มได้ทั้งนั้นนะครับดูดีแล้วก็สวยงาม นะครับตามท้องเรื่องเลยนะอ่ะประมาณนี้แคปหน้าจอไว้นะครับ ก่อนจะจากไปก็ขอขอบคุณทุกท่านครับ ที่รับชมรับฟังนะครับ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วก็สนใจผลิตภัณฑ์หิ้งพระมินิมอลมูง่ายๆ แบบมินิมอลก็เข้าไปที่ Line at FASTTECT นี้ได้เลยนะครับ อย่าลืมเข้าไปสนับสนุนกันสักนิดหนึ่งนะ ก็จะเป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะครับ คลิปนี้สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกขอให้โชคดี ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้รวยครับ สวัสดีครับ